ามมาเท่ากันเอานะ
จะถึงเอา ใช่ 14 นาทีอ่ะเอาสิ
เอาแล้วเอาแล้วเอ็มทูเนอร์ ทีมงานต้องบอกแล้วหา
ฟังตั้งใจฟังอยู่
sprint ออกไป นะครับแล้วหาไทยชัยวันมาแล้ว <laughs> มึงพูดเมื่อกี้เลย ทีมออเดอร์ไง
โอ
เพิ่ง้พูดอยู่เมื่อกี้เลย เอาแล้วครับตอนนี้นะฮะถ้าดูตามเกมก่อนนะ อันนี้ผมวิเคราะห์เองนะผมไม่ได้ชี้โพง ถ้าหาไทยชัยวันขึ้นมาหน้าเอ็มทูเนอร์ได้นะเอ็มทูเนอร์เหนื่อยนะ ถ้าจอห์นนี่นะชนพัฒน์เลิกยามนะนี่40รอบแล้วเห็นไหม
อืม
เอ็มทูเนอร์40รอบเห็นไหม
ครับผม
แล้ว พี่หนึ่งธเนศ39แล้ว ถ้าพี่หาไทย
นี่ไง
มาบังได้แล้ว
พี่ธเนศทำรอบ
พี่เจเนตหนีไป
นี่เขารู้ด้วย
อ่า
คราวนี้พี่เจเนตหนีไปนะ
เขากำลังพากกันนะ
พี่เจเนตหนีไป
พากเกี่ยวกับเป็นทีมแกล้งจอนนะ
แล้วถ้าเอ็มทูเนอร์ทุนคุณโดนยืดขึ้นยืดขึ้น อะไรเกิดขึ้นครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับ แชมป์จะเป็นของใครครับอะไรครับเนี่ย ดูกันฮะดูกันไปยาวๆครับ ผมเป็นห่วงเธอกลัวแจ็คลำบาดมาทันน่ะ
เออ
ตอนนี้แจ็คลำบาด40แล้วอ่ะทันแล้วอ่ะ
แล้วประเด็นคือเขานี่ไงแจ็คอยู่นี่
นี่อ๋อแต่แจ็คยังอยู่ห่างแจ็คเพิ่งลงเขา
อ๋อ
โอเคโอเคแจ็คลำบาด
เกือบรอบนึง
ใช่ การจราจรหนาแน่นเลยทีเดียวเอ็มจูเนอร์จะทำอย่างไรครับแล้วก็เจอทั้งรถช้าด้วยเจอทั้งรถที่ต้องการตำแหน่งด้วยนะครับ
อืม
เอาแล้วครับเอาใครจอดฮะ
อ้าว ใครครับผม หมายเลข 6
มิสเตอร์ลีมิสเตอร์ลีมิสเตอร์ลีกับมิสเตอร์ลูชิน
เออ
จอดไปครับแล้วจอดมาสมุมดีเชียวฮะ ท้ายโด่งเชียว เอาแล้วครับ
คำถามว่าพี่ธเนศหายไปไหนแล้วครับผม
อยู่ข้างหน้านี่ไงสองคันนี้นะเนี่ยนำอยู่นิดเดียวเองไง
นิดเดียวนะนิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวเอง มันก็จะสปรินต์หนีไปไม่ได้มากกว่านี้หรอกนะฮะ ก็ไม่ได้ชื่อไม่ได้เนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างหน้าเองเพราะไม่
อ๋อไม่ไกลไม่ไกล
ได้เครื่องเทอร์โบไง
อืม
ใช้เหนียวไงใช้เหนียวก็ต้องเป็นพวกนี้แหละ NA ไม่ได้วิ่งแบบน้องเก่งน้องแก่นะเขาวิ่ง1
เร็ว
นาที 13นะ
นำเป็นรอบนะครับผม
1 นาที 13นี่หัวเต็มนะครับคุณผู้ชมใส่กันแบบเต็มๆอ่ะ ใส่เต็มๆอ่ะ เหลือ7 นาทีครับนี่คือผู้นำ overall ครับหมายเลข29ครับชนนภัสเลิกยามนะครับ45 รอบ น่าจะได้ถึง50ไหม น่าจะได้ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
นะถ้าจบเลขสวย49นี่แหมเอาไปซื้อหวยได้เลยนะ เห็นไง
เออ
เปิดเผื่อคนอื่นไม่เปิด อ้าวมาแล้วมาแล้วเหลืออีก2นาทีสุดท้ายครับเหลืออีก2นาทีสุดท้ายสวัสดีคุณต่ายทุกคนเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกันมานะครับเป็นเพื่อนกันมา ตั้งแต่ต้นปีจนถึงสนามส่งท้ายแล้วนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับโอ้โหนี่คุณสุภวัฒน์บอกขอบคุณผู้จัดทีมงานช่างภาพผู้บรรยายนะครับโอ้โหพบกันใหม่ปีหน้าโอ้โหขอบคุณมากครับคุณสุภวัฒน์ครับ
ผู้ภาค บอกขอบคุณนะคุณสุภวัฒน์ไกรศรีนะครับผม
คุณนุกนะฮะคุณนุกอนุวัฒน์บอกว่ารับชมมาตลอดเลยขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับชาว Racing Car Thailand นะครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกันมาครับเป็นเพื่อนกันมานะครับแล้วก็พี่น้องนักแข่งทุกท่านครับทีมงานทุกคนครับทีมช่างทุกทีมทีม service ทุกคนครับ
ครับผม
ตรงนี้ต้องบอกว่าเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับกับแชมป์ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นของหมายเลข29เพียงอีก1นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
มาไม่มี
ชนพัฒน์เลิกงามครับอยู่ที่
1 50 รอบ
50รอบนะฮะ
โอ
โอ้ถ้า 51 52เนี่ยโอ้โหเลขสวยฮะเลขสวยฮะเลขจะออกอะไรฮะ
้ ย ผมว่ามี51 52 เอาซิ
เลขออกอะไรฮะ51หรือเปล่า51หรือเปล่า
แต่29มาแน่
นี่อันดับที่2ครับตอนนี้ครับแจ็คแลมวาดอยู่ที่49 ครับ
49 รอบครับ
น่าจะเข้ารอบที่50นะครับส่วนอันดับที่3นะครับเป็นของธเนศจูเชิดนะครับกับพันธนงนิยมเหตุครับตรงนี้ครับทำไป49รอบเช่นกันครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ และนี่ครับหมายเลข64ตรงนี้เป็นอันดับที่7นะฮะอยู่ที่48รอบครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับการแข่งขันดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับต้องขอขอบคุณครับ
ยางโตโยต้าครับผม Isuzu D-Max 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผม PTT Lubricant พระเบรก Nexter อากานะคาร์บอนวิสาดกิฟบายต่อสยามครับ
เอาแล้วครับตอนนี้นะครับการปิดฤดูกาลอย่างสวยงามครับใกล้จะหมดขึ้นแล้วครับชลพัฒน์เลิกยามมาตรงนี้แล้วครับและเหลือเพียง ไม่ถึงนาทีสุดท้ายแล้วครับอ้าวชลพัฒน์เลิกยามมาตรงนี้แล้วยังไงครับเอ็มทูเนอร์ครับมาแล้วครับเอ็มทูเนอร์ครับอย่าบอกว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่เกิดขึ้นกับเขาครับหมายเลขนี้ครับเอ็มทูเนอร์โอ้โหสุดยอดครับ
51 รอ
51 รอบ
บ
อันดับที่1ครับเยี่ยมจริงๆครับแชมป์คนแรกของ E65 กับรายการเราครับ โตโยต้าเลสซิ่งคาร์ครับโอ้โหเอ็มทูเนอร์ครับ
ต้องสลักชื่อเลยนะ
น้องใหม่ไลฟ์บริสุทธิ์ครับตอนนี้ครับอันดับที่2หมายเลข444กำลังจะเข้ามาครับมาแล้วครับเปิดไฟมาแล้วขอ่ทางหน่อยครับขอทางผมหน่อยครับขอทางผมหน่อยครับโมนายครับขอทางพี่หน่อยครับพี่แจ็คลำบาดมาแล้วครับ
นี
อันดับที่2ตรงนี้ครับกำลังจะเข้ามาแล้วครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ51รอบเช่นกันครับตามมาอยู่ตรงนี้ครับ เรียกว่า สนุกสนานมาตลอดทั้งวันจริงๆนะฟาอินนะ
ครับผม
ตลอดทั้งวันเลย
และส่งท้ายความมันด้วยการปิดเกมสว่ยๆแจ็คเลมวาด
นี แลมวา perfect นโอ้โห เยี่ยมจริง ๆ ครับ เยี่ยมจริง ๆ ครับปรบมือหน่อยครับพี่น้องนักแข่งและอันดับที่ 3 มาแล้วทันเนตชูเชิ
เนชูเชอ
ญ
ร์มาสเตอร์มีดครับผมสิงเอล
โอ้โห เยี่ยมจริง ๆ ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณในส้นามทุกท่านนะครับ
โอ
ทีมงานมาแชลทุกคนนะครับ ขอบคุณรถกู้ภัยครับ ขอบคุณทีมถ่ายทอดสดครับ ทั้งตากล้องภาพนิ่งนะครับตากล้องวิดีโอนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณทีมงานจับเวลาครับ redtime.net ครับ ขอบคุณนายสนามทุกคนครับ ขอบคุณคณะกรรมการรยสทด้วยนะครับ มาเรียกว่าอยู่กับเรามาครับ ปิดฤดูกาลกันอย่างสนุกสนานที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ครับ โอ้โห ผมเรียกว่าอยู่มา ปีนี้คือสนุกจริง ๆ นะครับปีหน้าเนี่ยปีหน้าจะต้องติดตามให้ดี
การแข่งขันเข้มข้น อืม
ปีหน้าต้องติดตามให้ดี เราจะมีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นนะครับ ติดตามกันสนุกสนานต่อไปนะครับ โอ้โห ผมก็ยินดีกับพี่น้องนักแข่งทุกท่านครับ ผมต้องขอบคุณฟาอีทด้วยนะครับ
ครับผม
เป็นปีแรกที่มาพากย์กับพี่นะ
แบบเต็มตัวดีกว่า
ถือว่า ดีขึ้นดีขึ้นมากนะครับ แล้วก็น้องๆพัฒนาฝีมือได้ดีมาก ขอบคุณมากครับฟาอีท
ครับผมขอบคุณพี่ป๊อปด้วยครับผม
นะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ เอาจอดได้เลยครับ จอดเลยฮะ จอดเลยฮะ
อ่าจอดเลย
จอดหน้าเส้นกันเลยฮะ จอดกันเลย นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมานะครับ
โอ้โห